วัสดีครับ วันนี้พบกับผม Doffy นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละคร ตอนนี้เล่นอยู่เซิร์ฟ 623 นะครับ เลเวล 86 พลังอยู่ที่ 9,800,000 อันดับที่ 38 นะครับ ตัวละครอยู่ที่ 4,400,000 อันดับ 18 นะครับ กิลก็อยู่ top 2ส่วนลานประลองก็อยู่ top 25
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
แล้วมาดู ตัวละครกันทีนี้ G4 เป็นตัวหลักของผมนะ ผมใช้เซตจักรกล ตอนนี้มี 2 ชิ้น ขาดอยู่ 2 ชิ้น หาไม่ได้ การ์ด buff ผมใส่เป็น การ์ด buff โจมตีนะครับ 3 อย่าง ผมหาสีทองไม่ได้เลย ส่วน off ก็ไม่มีอะไรเยอะ <laughs> ปนๆมั่วๆซั่วๆไป ส่วนตัวเด็กผม การ์ด buff เป็น HP ล้วนนะครับ ใช้ HP แต่ว่าผมไม่ได้เน้นนะ เพราะว่ามัน damage น้อยอะเบาส่วนทัก
データを取るために全力で戦ってもらおう。
ษะผมจะเน้น ไปทาง G4 มากกว่านะ เพราะว่า damage มันแรงมาก ใช้คมดาบเลเวล 6 นะครับ แล้วก็แผ่นกำลัง แผ่นกำแพง แล้วก็ห้าวหัน คือผมดองราชาไว้อะราชา UR ถ้ามาก็คือผมจะรีตัวเนี้ย G4 ประมาณครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งอะพลังอะย้ายไปให้หมดเลย คือแบบยัดราชา UR รัวๆเลยอะส่วนของดองที่ผมดองไว้นะ จะมีการ์ด buff เอ้ยไม่ใช่ดิ แผ่นทักษะเลเวล 5 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็แผ่นเลเวล 4 ตั๋วดำ 175 ใบ ตั๋วอาวุธ 57 ใบ เสบียงรูน 78 ใบนะครับ แล้วก็จะมีตั๋วอัพดาว ตั๋วอะไร ผมว่าจะรอสัก 300 ใบนะ ผมถึงจะสุ่มนะ มันค่อยคุ้ม จะได้มีแบบ จะได้ของกิจกรรมเพิ่มเติม ส่วนเศษผมก็มีแค่นี้ แล้วก็ ของที่ผมเตรียมไว้ให้ราชาก็จะมี แผ่นกัดบัฟนะครับ มี ชิ้นเดียว ชิ้นอื่นผมหาไม่ได้เลย ผมฟาร์มไปเรื่อย ฟาร์มทุกวันจนกว่าจะหาได้อะ ของที่ใช้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ ทีมของผมก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ